ค่ะสวัสดีค่ะ พามาดูผักพายนะคะ ผักพาย ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ โตเร็ว มาก แค่อาทิตย์เดียวก็เขียวค่ะนี่ อันนี้อาทิตย์เดียวก็เขียวแล้ว ตอนแรกว่าจะรื้อ หญ้าตรงนั้นออก แต่รื้อไม่ได้ เพราะว่าถ้ารื้อออกก็คือหอยมันจะมากินผักพายค่ะ ก็เลยปล่อยไว้ให้หอยกิน ผักบุ้งหญ้าตรงนั้น ขนาดว่าแหนแดง เต็มนี่เลยค่ะมันยังกินหมดเลย งั้นต้องปล่อยไว้ ไม่งั้นผักพายก็ไม่เหลือ <coughs> พามาดูปัญหาของผักพายนะคะ ตอนแรกคิดว่า ไม่มีปัญหาอะไรน่าจะ ไม่มีอะไรต้อง กังวล แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ มีปัญหาอยู่นะคะผักพาย คือมีเพี้ยลงค่ะ มีเพี้ยลง นี่ค่ะเพี้ย เพี้ย แต่เมื่อเช้านี้เอายามาฉีด ยาแบบสมุนไพรนะคะ ที่ ฆ่าเพี้ย เนี่ยก็เลยเบาบางลงเลย เมื่อเช้านี้เต็มต้นเลย พอดีฝนตกด้วยมันก็เลยชะล้าง ปัญหาของผักพายก็คือเพี้ยนะคะ แต่มาฉีดเมื่อเช้านี้โอ้รู้สึกว่า ได้ผลนะ ถือว่าได้ผลนะเนี่ย นี่เพี้ยเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ฉีดจะเยอะมาก อยู่นี่ปัญหา คือเพี้ย กับหอย ถ้าไม่มีอย่างอื่นให้มันกินมันจะกินเนี่ย กินผักพายเลยค่ะ ที่จริง แหนแดงให้เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย แต่ว่ามันกินหมดเลยเหลือแค่ เนี้ยเนี่ย เหลือไม่เท่าไหร่ กินเก่งมาก งั้นต้องเหลือ ผักบุ้งไว้ที่จริงว่าจะปลูกหมดเลยเนี่ย มันไม่ได้ ไม่งั้นผักไม่เหลือ เมื่อเช้ามาเก็บก็เลยดอกก็เลยไม่ค่อยมี แค่นี้เองก็ยังได้ ตั้ง8 กิโลเมื่อเช้านี้ หอยเยอะ หอยเชอรี่เยอะ นี่หอย หอยอยู่ตรงนี้ เนี่ย ชอบเกาะตามนี้ กินส่วนใบที่มันเหลือง มันจะตายมันก็กิน แต่บางทีถ้ามันไม่พอ มันก็จะกิน ลำต้นมันไปเลยด้วยนะ หอยตรงนี้เยอะเลย ตรงนี้หอยจะเยอะ กินเก่งมาก หอยนี่กินเก่งมาก ปลูกง่ายค่ะผักพายปลูกง่ายมาก อุปสรรคของผักพายก็ นี่แหละค่ะ เพี้ยลงได้นะคะ เพี้ยกับหอยเชอรี่ ผักพาย